ณ หมู่บ้านเล็กๆริมทะเล มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง นามว่าวาสุ เขาไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดา เพราะเขามีพรวิเศษติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด วาสุสามารถวาดภาพอะไรก็ได้ให้กลายเป็นจริง อยู่มาวันหนึ่ง วาสุเกิดนึกอยากวาดภาพเหมือนของเมืองบาดาลขึ้น เขาได้วาดด้วยความลุ่มหลงในจินตนาการ เขาตั้งใจวาดภาพเมืองใต้ทะเลอย่างวิจิตรบรรจง ถ่ายทอดโลกในจินตนาการออกมาบนผืนผ้าใบอย่างสุดยอด พอวาดเสร็จ ทันใดนั้นภาพวาดก็เปล่งแสงสว่างวาบ วาสุรู้สึกเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปภายในภาพ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในเมืองบาดาลอันสวยงาม ดังภาพที่เขาเพิ่งวาดเสร็จ วาสุได้พบกับมนูนาคราช พญานาคหนุ่มผู้ใจดี ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็ว วาสุได้ใช้ความสามารถพิเศษของเขา วาดภาพเมืองบาดาล วาดภาพเหมือนของเหล่าพญานาค และที่สำคัญคือ เขาวาดภาพอัญมณีน้องสาวของมนูนาคราชด้วย อัญมณีเป็นพญานาคีผู้เลอโฉม งดงามดั่งดวงแก้ว วาสุตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น เช่นเดียวกับอัญมณีรู้สึกประทับใจในพรสวรรค์ของวาสุมาก อยู่มาวันหนึ่ง เมืองบาดาลก็ถูกคุกคามโดยสุบรรณ พญาครุฑผู้โหดร้าย สุบรรณต้องการยึดครองเมืองบาดาล และหมายปองอัญมณีไปเป็นราชินี เหล่าพญานาคต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดอย่างสุดขีด แต่พญาครุฑนั้นมีพลังมหาศาล เหล่าพญานาคเริ่มสิ้นหวัง วาสุรู้ดีว่าต้องทำอะไร เขาหยิบผืนผ้าใบขึ้นมาพร้อมกับวาดภาพกองทัพพญานาคอันยิ่งใหญ่ และมีอาวุธอันวิเศษ พร้อมกับพลังอำนาจ ทันใดนั้นภาพวาดก็กลายเป็นจริง เกิดกองทัพพญานาคที่วาดขึ้นมามีชีวิตลุกขึ้นสู้กับพญาครุฑอย่างฮึกเหิมทันที ด้วยความสามัคคีและพลังอันล้นเหลือ เหล่าพญานาคและกองทัพจากภาพวาดของวาสุก็สามารถเอาชนะพญาครุฑได้ สุบรรณพ่ายแพ้และถอยทัพบินกลับวิมานไป หนุ่มวาสุได้รับการยกย่องจากเหล่าพญานาค เขากลายเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้เมืองบาดาล อัญมณีรู้สึกซาบซึ้งในความกล้าหาญและความสามารถของวาสุเป็นอย่างมาก และแล้วความรักของทั้งคู่ก็เบ่งบานขึ้นดังดอกไม้ที่ผลิบานในยามเช้า เหล่าพญานาคจัดพิธีแต่งงานให้วาสุกับอัญมณีอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองบาดาล วาสุใช้พรสวรรค์ของเขาสร้างผลงานขึ้นมามากมาย วาดภาพเรื่องราวต่างๆของเมืองบาดาลไว้ให้ลูกหลานของพญานาคได้จดจำและแล้วเรื่องราวของวาสุหนุ่มผู้มีความสามารถในการวาดภาพ บุกจากเมืองมนุษย์ไปสู่เมืองบาดาล ก็กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงมิตรภาพของความกล้าหาญและพลังแห่งรักที่สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกประการ